หนังสือเสียงญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่ม 1 ผลงานของอรสานนท์ ตอนรักษาน้องสาว ตามที่ได้ทราบกันแล้วว่าเสด็จพ่อที่วิมานท่านช่วยรักษาคนเจ็บไข้ได้ แต่คนที่ใกล้ตัวฉันที่สุดคือน้องสาวคนเล็ก กลับเพิ่งได้รับการโปรดจากท่าน น้องสาวคนนี้ของฉันมีอาการขาชาอยู่ข้างหนึ่ง ชาชนิดไม่รู้สึก แม้จะเอาน้ำแข็งเย็นเจี๊ยบไปทาบก็ไม่รู้สึก น้องเขาเคยไปหาหมอ หมอให้ยามาทาน บอกว่าเลือดไม่ไปเลี้ยงบริเวณนั้น แต่อยู่ๆไปก็กลับเป็นอีก แม้จะทานยาอยู่ก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้น จนกระทั่งเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2529 ซึ่งเป็นวันเกิดของฉัน ในตอนเช้าน้องได้ขับรถพาฉันไปถวายสังฆทานที่วัด พอเสร็จกลับมา ก็มานั่งทานอาหารกลางวันกันอยู่ พอทานอาหารเสร็จได้ไม่นาน ขณะที่เรายังนั่งคุยกันอยู่ในห้องทานอาหาร ฉันนั่งเก้าอี้ตัวที่ตรงกับวิมานพอดี เป็นเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่ง เก้าอี้ตัวนี้ถ้าเผอิญฉันไปนั่งเข้าเมื่อไหร่ ฉันมักจะได้ยินเสียงบอกอะไรต่ออะไรให้ฉันฟังอยู่เสมอ อย่างครั้งนี้ก็เช่นกัน ท่านบอกมาว่า นี่น้องเราเขาไม่สบายนะ สงสารมัน ให้มาขอน้ำมนต์ไปกินจะได้หาย ฉันก็รีบบอกน้องสาวว่า แน่ เสด็จพ่อที่วิมานท่านจะรักษาให้แล้ว ไปจุดธูปขอน้ำมนต์จากท่านไป น้องเขารู้แก้วเขาบอกว่า ท่านมาบอกพี่อีกแล้วใช่ไหมคะ พอฉันบอกว่าใช่ เขาก็รีบจุดธูปเอาน้ำใส่ขันเงินไปบูชาท่าน พร้อมถวายพวงมาลัยไป2 พวง พอธูปหมดดอกก็ไปรับน้ำมนต์มา เขาก็เอากลับไปทานที่บ้าน เพียงคืนเดียวเท่านั้น สายๆวันรุ่งขึ้น น้องสาวก็โทรศัพท์มาหาฉันบอกว่า พี่คะ ขาหนูหายเกือบหมดแล้ว ยังชาอยู่ที่ปลายนิ้วเท้าเท่านั้น หนูจะมาขอน้ำมนต์ท่านไปอีก ฉันก็บอกว่าก็มาสิ น้องเขาก็มากราบท่าน และขอน้ำมนต์ไปทั้งกินทั้งทา คราวนี้บอกว่าหายสนิทเลย น้องสาวไปเล่าให้พี่สาวฉันฟัง พี่สาวฉันก็เป็นโรคปวดเอว ปวดมานานเต็มที ให้หมอนวดก็แล้ว หมอแผนปัจจุบันก็แล้วก็ไม่หาย พอรู้ว่าน้องคนเล็กหาย เลยมาขอประทานน้ำมนต์จากท่านไปทานบ้าง และทาที่ปวดด้วย น้องสาวมาเล่าให้ฟังว่า พี่สาวฉันเขายังชั่วไปมากแล้ว กำลังจะมาขอน้ำมนต์เสด็จพ่อไปกินต่ออีก เพื่อให้หายสนิทอย่างน้องสาวบ้าง ตัวฉันเองเวลาไม่สบายมากๆฉันมักเป็นโรคแน่นและเป็นลมวิงเวียนทุกครั้งที่รู้สึกมีอาการก็จะต้องรีบทานยาลมแล้วถ้ายังไม่ค่อยยังชั่วแล้วก็เพียงแค่พนมมือขึ้นกราบท่านทั้งๆที่นอนอยู่บนเตียงขอให้ท่านช่วยปัดเป่าเดี๋ยวเดียวก็หายหมายถึงท่านประทับอยู่ที่วิมานนะแต่ถ้าท่านไม่อยู่ก็ต้องรอท่านเสด็จกลับจึงจะได้ผล ฉันเองซึ่งคุ้นเคยกับองค์ท่านมากขนาดสามารถจะทราบได้ว่าท่านประทับอยู่หรือไม่ แต่บางครั้งก็ทำให้ไม่ทราบได้เหมือนกันซึ่งฉันคิดว่าสาเหตุที่ทำให้ฉันไม่ทราบนั้นคงเป็นเพราะท่านไม่อยากจะโปรดผู้นั้นก็เป็นได้ จบตอนที่1ต่อไปเป็นตอนที่2นะครับ ตอนหมาเลว ในบรรดาคนไข้ที่เป็นทั้งไข้ทางกายและไข้ทางใจที่มาหาฉันมีสุภาพสตรีผู้หนึ่งหน้าตาสะสวยอายุยังอ่อนวัยไม่เกิน28เป็นคนต่างจังหวัด ครั้งแรกที่มาหาฉันนั้นหน้าตาเธอเศร้ามากในตาช้ำยิ่งเข้ามาใกล้ยิ่งเห็นได้ชัดว่าเธอมีเรื่องเสียใจอย่างมาก ขณะเล่าเรื่องชีวิตน้ำตาเธอก็ไหลอยู่ตลอดเวลาพูดกระท่อนกระแท่นจับความเกือบไม่ได้ในตอนต้นๆจนเธอระงับใจได้นั่นแหละฉันถึงจะได้รู้สาเหตุ เธอทำงานมีอาชีพเป็นครูสามีทำงานอีกจังหวัดหนึ่งอาทิตย์หนึ่งจึงจะได้พบกันทีเพียง2 วัน มีบุตร2 คนอยู่กับเธอทั้งคู่เหตุเพราะต่างอยู่ห่างไกลกันนี่เองทำให้สามีเธอไปมีผู้หญิงคนใหม่เงินทองก็ไม่ส่งเสียเธอตามไปเห็นตามตาว่าเขามีผู้หญิงใหม่จริงๆ แรกๆสามีก็ยอมรับและจะเลิกติดต่อกับผู้หญิงคนนั้นสัญญา108เธอก็เชื่อเพราะผู้หญิงคนนั้นก็ออกจากบ้านไปในวันนั้นส่วนเธอค้างอยู่เพราะลางานไปเรียบร้อยแล้ว วันกลับสามีก็มาส่งจนถึงบ้านพร้อมกับมอบเงินให้เป็นที่เรียบร้อยทุกอย่าง ครั้นเวลาล่วงไปไม่กี่เดือนเหตุการณ์ก็เข้ารูปเดิมอีกเคยมาหาวันสุดสัปดาห์ก็ไม่มาเงินทองก็ไม่ส่งลูกเต้าไม่เหลียวแลเอาเลย เขียนจดหมายไปก็ตอบมาแบบผัดเจ้าล่อ จนล่วงเข้าเดือนที่3เธอจึงมาหาฉันและขอให้ฉันช่วยเสกเป่าให้ที ฉันก็ตอบไปว่าป้าเสกเป่าให้ไม่ได้หรอกเพราะป้าไม่ใช่ผู้ที่สามารถในทางนี้เสกเป่ารักษาเจ็บไข้นั้นช่วยได้แต่โรคทางใจนี้จะช่วยได้ก็เพียงแต่ให้แนวทางที่จะคิดหาทางออกให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ฉันได้บอกเธอไปว่า มนุษย์เรานี้เกิดมาเพื่อรับกรรมเก่ามีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ดูบางคนเขาเกิดมามีทั้งบุญมีทั้งวาสนาเพราะกรรมเก่าเขาสร้างไว้ดี บางคนเกิดมาแทบจะตลอดชีวิตมีแต่ความอาภัพอับโชคทำมาหากินก็ไม่เจริญมีเมียเมียก็ไม่ซื่อสัตย์มีผัวผัวก็นอกใจมีลูกลูกก็พูดไม่ได้ บางก็เป็นโรคกรรมโรคเวร เดินเหินก็ไม่ได้พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยง ตั้งแต่เกิดเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ก็ยังคงทำแบบนั้น ตัวของเธอเองนั้นยังดีกว่าคนอื่นๆอีกเป็นหมื่นเป็นแสน รู้แล้วว่ารักสามีดั่งดวงใจ แต่คิดดูให้ดีซิว่าเขากับเราเวลาเกิดก็ต่างคนต่างเกิดมาคนละที เวรกรรมชักนำให้พบกัน รักกัน อยู่ด้วยกันจนมีลูกมีเต้า แต่มาบัดนี้เขาเปลี่ยนแปลงไป เขาเปลี่ยนใจ หมดรักเราไปรักคนอื่นแทน แม้เราจะดึงจะรั้งยังไง เขาก็ไม่กลับมา ฐานะทางบ้านของเราก็มีกินมีใช้ เราจะไปมัวอะไรใยดีอะไรกับคนที่เขาหมดรักเราแล้ว แม้จะเคยเป็นอะไรกันมาก่อนก็ช่างประไร เราควรจะรักศักดิ์ศรีของเราบ้าง เขามีใหม่ได้ เราก็อาจจะพบคนดีๆที่อาจจะดีกว่าเขามาแทนที่เขาได้ ชีวิตนี้เป็นของเรา เรื่องอะไรเราจึงต้องไปนั่งงอนง้อนึกถึงแต่เขา โอเค เขาเคยเป็นคนดีของเรามาครั้งหนึ่ง แต่มาบัดนี้เขาเปลี่ยนไป เขาไม่เหลียวแลเราแม้แต่ลูกในไส้ของตัวเอง ความดีของเขาเราควรตัดทิ้งไป จงมองให้เห็นแต่ความเป็นจริง อย่ามัวอยู่แต่ในความฝันซึ่งมีแต่ความหลังที่สวยงาม จงมองให้ชัดแจ้งทั้งสองตา และใช้มันสมองว่า ผู้ชายคนนี้เรายังควรจะนึกถึงเขา คร่ำครวญถึงเขา อะไรใยดีในตัวเขาอยู่อีกหรือ เปรียบเสมือนเราเลี้ยงม้าไว้ตัวหนึ่ง แต่ต้นก็เชื่องดี ให้ความเพลิดเพลินแก่เราดี อยู่ๆมา ม้าตัวนี้ก็เกิดพยศ เราก็จับผูกไว้ก็ยังดิ้นจนหลุด เอาขังในคอกก็เอาไว้ไม่อยู่ มันคอยแต่จะเตลิดออกนอกคอก ไม่รู้จักบุญคุณที่เราเลี้ยงมันมา เราเองก็ต้องมานั่งคอยกังวล คอยระวังว่าม้าจะหาย ธุระอะไร เมื่อม้ามันอยากจะเตลิดก็ให้มันเตลิดไป ปล่อยให้มันเข้าป่าไปเลย ข้อสำคัญ เราเองต้องทำใจของเราให้ได้ด้วยว่า ความสุขของเราอยู่ที่ไหน ถ้าเราจะยึดม้าตัวนี้ไว้ก็จะมีแต่ความทุกข์ แต่ถ้าเราปล่อยมันไป ใจเราก็จะว่างเปล่า ไม่มีอะไรมารบกวนจิตใจ แล้วเราจะเลือกทางไหน เปรียบได้กับตัวเธอขณะนี้ แม้เราจะไม่มีสามีเลวคนนี้ เงินเราก็มีใช้ บ้านเราก็มีอยู่ งานก็มีทำ ชีวิตใครก็ชีวิตใครสิ ถ้าจะถามป้าหรือ ป้าเป็นคนใจเด็ด เรื่องผู้ชายกับป้าหรือ ไม่มีความสำคัญเลย ให้รักเกือบตาย แต่ถ้ามาแสดงความใจดำกับป้าครั้งเดียวเท่านั้น ป้าก็ตัดใจได้ไม่ยากนัก ถ้ารักกันมาหลายสิบปีก็อาจจะมีอะไรใยดีบ้าง แต่อย่านะ อย่ามาแสดงอะไรที่ทำให้มองเห็นว่า เขาพยายามเสแสร้งทำเป็นดีกับเรา ซึ่งแท้ที่จริง เขาก็เป็นเพียงผู้ชายธรรมดาทั่วไปนั่นเอง เท่านี้ป้าก็จบเกม เพราะฉะนั้นขอให้เธอจงเป็นตัวของตัวเอง คิดและมองให้เห็นในหลายๆแง่ แล้วจงเลือกทางเดินที่ดีที่สุด เธอก้มลงกราบ รับน้ำมนต์ไปรดเป็นสิริมงคลด้วยสายตาที่มองเห็นอะไรขึ้นมาบ้าง แล้ววันนี้เธอก็กลับมาพาลูกมาด้วย เธอเข้ามากราบแทบเท้าแล้วบอกว่า พระคุณของคุณป้าหนูจะไม่ขอลืมเลย คุณป้าคะ เดี๋ยวนี้หนูมีความสุขแล้วค่ะ ถามเธอว่าทำอย่างไร เธอบอกว่าตกลงหนูขอหย่ากับเขาเรียบร้อยแล้ว เขาก็ไปตามทางของเขา หนูก็อยู่ตามทางของหนู คุณพ่อคุณแม่หนูท่านก็พลอยมีความสบายใจด้วย ท่านยังฝากมากราบคุณป้าด้วย ขอบพระคุณมาก ดูสิ เธอทำจิตของเธอได้แล้วจริงๆ เธอไม่ห่วงม้าเลวตัวนั้นอีกต่อไปแน่นอน เพราะมาคราวนี้ดวงตาของเธอใสแจ๋ว หน้าตามีน้ำมีนวลขึ้นเป็นไหนๆ ฉันเชื่อจริงๆว่าเธอทำใจได้และมีความสุขแล้วแน่นอน ฉันขอภาวนาว่าในเมื่อเธอยังสาวและนับว่าเป็นคนสวยได้คนหนึ่ง จงได้มีโอกาสดีได้พบชายที่ดีที่มีความจริงใจต่อเธออย่างแท้จริง รวมทั้งรักใคร่เอ็นดูบุตรทั้งสองของเธอด้วย เธอจะได้มีความสุขที่อบอุ่นจริงๆและถาวรตลอดจนชั่วชีวิตของเธอและเขาผู้ชายคนใดของเธอด้วย เอาละครับจบ EP นี้แล้วนะครับ EP ถัดไปจะเป็น EP สุดท้ายของญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่ม 1นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ